เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว skin แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับของเป็นซีรีส์ของราศีนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นราศีพฤษภนะครับก็แจกฟรีเป็นระดับ limited นะครับผมผมว่าน่าจะเก็บไว้นะเพราะว่ามันไม่มาแล้วนะครับผมไม่มีก็คือไม่มีเลยนะครับก็มานี่อย่างเท่เล่นเซตนี้นะครับผมเดี๋ยวผมว่าเกมนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนของนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันเป็นแบบ mage mage roam นะเซฟิล่า roam พลังแฝง Explosive Shield นะครับช่วงนี้มาแรงมากสำหรับแท้งนะครับผม เนี่ยลองเต้นดูดิ งอ คือโตโร่นี่ skin มันก็เท่ทุกตัวเลยนะผมชอบนะครับผมตั้งแต่ไอ ไออเมริกันฟุตบอลแล้วนะครับแล้วก็มา skin นี้นะครับผม ถือว่าอันนี้ดูอันนี้ดูน่าเกรงขามนะเพราะว่าตรงไหล่เนี่ยมันมีแบบว่า เป็นเขาด้วยนะครับผม Hang on I'm on my way เพื่อน บอกเลยว่าขอควิดโอ้โหควิดไม่ถึงครับผมห่างกันหนึ่งเซน เฮ้ยจะตายอยู่นะ อืมบังให้เพื่อน มาก็ โตโร่เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ผมถือว่ามันเก่งแล้วนะครับผมถ้าแบบว่า ฝั่งตรงข้ามแบบ ไม่ได้เกิดจริงๆอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าโตโร่เนี่ยมันได้รับการ buff มาหลาย patch แล้วนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าค่อนข้างเป็นตัวที่สมดุลตัวหนึ่งแล้วนะครับเฮ้ย อ้าว เรียบร้อยคาเฟนี่ ตัวแตก <laughs> ผมว่าตอนนี้เนี่ยตัวนี้ late game อาจจะแบบว่าเดินสบายๆนะเกมนี้เฮ้ย อ้าวรอด รอดอย่างนี้ก็ flick ชนดีครับผมโอ้ ผมเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจนะว่าฟลอเรนติโนมันจะฆ่าได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขา flick ไปแล้วนะ คือบางทีอาจจะปาดอกไม่โดนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ flick ควิดเลย ต้องบังลายให้ต้องบังลายให้ลินดิดเดี๋ยวโดนเอลสูยิง เอลสูอยู่นี่นะครับผม ยังไงยังไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดูเหมือนว่ามันจะนี่ไงกด cancel เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอลสูซูมเอาโท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายังไม่สี่เลยอะครับ เอ้ยอยู่กันเป็นคู่อย่างนี้ อืมควิดสองระเบิดพลังไปหนึ่งทีฟอเรนติโนมาลำอย่างโหดเออ นานๆทีมเราจะมีฟอเรนติโนลำดี <laughs> แม่ก็ รอเลเวลสี่นะครับผมโตโร่มันจะเล่นสนุกมากนะครับถ้าเลเวลสี่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะกระโดดได้สะใจมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเรากดท่าสองแล้วก็อึดขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ulti ตอนนี้เนี่ย slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ถือว่าดีแล้วนะครับ เฮ้ย เอ้า โอ้ผมแตกอย่างนี้ผมแตกเอ้า เมื่อกี้ผมเห็นลินดิดมันวิ่งมาตรงจะขึ้นเหมือนเหมือนเหมือนจะเวทแล้วแบบมันก็วิ่งกลับไปนะครับ อืมมังกรปะเนี่ยฝั่งตรงข้ามน่าจะมังกรนะครับ
Hang on, I'm on my way.
โอ้โหคาเฟนี่ยืนยากมากอืมควิดกันให้ก่อนอืมระเบิดไปหนึ่งที อ้าวโดนเข้าหลังนะครับตัวไบค์ เรียบร้อยครับผมไอ้พวกนี้เอาให้หมดมาลินดิตเรามาแล้วอ้าวมีอยู่ตรงนี้ด้วยเรากระโดดนี่ ยกคู่ไปหนึ่งทีระเบิดควิดครับผมด้านหลังโอเมนมาเองกด ulti เองจับเราเลยเออ เรียบร้อยโตโล่ฆ่าตายครับผม มาผมจะควิดมันครับผมควิดโดนหนึ่งระเบิด slow ไปหนึ่งที ลินดิตมา เดี๋ยวผมต้องบังกระสุนเอลสูนะ เนี่ยพยายามยืนยืนบังเนี่ยผมยืนบังลินดิตให้เลยนะ เฮ้ยซาต้าบินว่ะ ซาต้าน่าจะตายนะครับ โอเคผมว่าด้านล่าง มังกรไหมเพื่อนมังกรก็ได้ ด้านล่างป้อมล่างไม่น่าทันแล้วนะครับ เอามังกรดีกว่า ผมว่า skin นี้เนี่ยก็ถ้าใครแบบว่าไม่มี skin อเมริกันฟุตบอลเนี่ยก็เอา skin นี้นะครับผมมันเท่นะครับ มันจะเอาหรอวะเพื่อนต้องถอยแล้วเพื่อนไม่ไหวจริงๆเฮ้ยพลังแฝงผมเด้งอืมขอควิด กระทืบไม่โดนจะตาย โอ้ โตโล่เกือบตายว่ะ โอเค หก assist แล้วนะครับผม เอาป้อมล่างให้ได้นะผมว่าเกมนี้ นี่โอ้โหดูเมื่อกี้โดนวีล่าปล่อยหัวใจมาแทบจะไม่เจ็บ คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเซเฟล่าล้มนี่ผมบอกเลยว่าผมชิลนะ ชิลนะครับผมระเบิดไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาเฟ่เอ็งสไลด์เข้าไปทำไม เดี๋ยวนะต้อง ต้องรอ ต้องรอลินดิตมานะครับ อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ้าวควิดมี flicker อีกอืม เรา flick เลยระเบิดตามนะครับ slow ให้นะ เพราะว่าถ้าสองเนี่ยถ้าสมมติว่าเราระเบิดโดนก็จะติด slow ด้วยนะครับ โอ้โห ผมจะบังลินดิตให้เอ้ยผมจะบังคาเฟนี่ให้ก็แบบ <laughs> ไม่ทันนะครับเมื่อกี้ โอเคมี ulti ครับ slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอลินดิตเองโอ้โหลินดิต เอออย่างงี้ต้องตายครับผมผมกันไม่ได้นะอย่างนั้นนะครับ แต่เขาได้ double kill มา โอเคต้องกลับบ้านก่อนนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมว่าผมอาจจะออกเป็นทรอยแล้วกันนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันเวทสองตัวเลยนะครับผม ป้อมล่างได้แล้วนะเล่นป้อมบนดีกว่าไหมป้อมกลางก็ได้ไปเพื่อนมา นี่ยืนยืนยืนให้ใช้ skill เลยเพื่อน <laughs> คือตอนนี้เนี่ยยิ่ง late โตโร่ยิ่งเก่งผมบอกเลยเกมนี้ คือฝั่งตรงข้ามแบบไม่มีตัวอะไรไม่มีตัวอะไรที่แบบว่าสามารถฆ่าผมได้อะ อืมเฮ้ยด้านบนไบนะครับเห็นอยู่ ขอควิด เอลสูยิงแล้วนั้นละประมาณสี่ร้อยนะครับ
Ally has been defeated.
อ๋อวอลเลนติโนโดนโซโล่ ไม่ทันครับอืม ยกสองคนผมอ่ามันจับผมผมก็กดเออหนาขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงครับผมจังหวะนี้อ้าว อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมตายกันหมดตี้แล้ว ลินดิดใจเย็นลินดิดเองใจเย็น
Defeated.
ขอควิดโอ้โหมันอันตีหลบเราว่ะ
An enemy has
โอ้โหยังจะ no scope โดนลินดิดด้วยนะเมื่อกี้นี่ครับ
Your team has destroyed a
โอเคก็น่าจะได้ป้อมบน ป้อมตีผมว่ะ แบบชิวๆนะครับผมคือเอาจริงเกมนี้เนี่ยโตโร่คือค่อนข้างชิลมากนะครับเพราะว่า ด้วยฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแล้วแบบ คือมันไม่มีตัวไหนเอาโตโร่ลงเลย เอาเลยนี่เลย dark เลยเพื่อน dark เลย dark เลย ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยไหวนะครับถ้าไม่มีเลนดิตมาช่วยอืม จะตายเหมือนกันนะเนี่ย อืม ยังไงระเบิดอืมโอ้จะตายว่ะ กลับบ้านเติมเลือดก่อนดีกว่านะครับ มาเด มาเด ยิงเรามาเลยเอลสุ ซาต้าแม่งบินเข้าไปแล้วครับ เหยียบแท็บนะ เนี่ยผมบอกเลยให้ตีผมเลยจริงๆ <laughs> ดูดิคือที่ตีเข้าคือป้อมเว้ย <laughs> มาดิครับมาดิครับ มาเลยครับเซฟิล่าระเบิดไปหนึ่งทีแตกครับผมเอาไบเอาเอายังไงสตันยกไปหนึ่งที ดูเลือดผมดิไม่ลดเลยสักนิด <laughs> เอาวีล่าควิด ระเบิดเอาวีล่าตายอยู่แล้วนะครับ เดินเข้ามาแบบนั้นนะครับผม ยังไงเอลสุส่องเราดิ โอ้มันไม่ส่องว่ะมันไปส่องลินดินนะครับ ก็อยู่แล้วนะครับผมส่องเรามันไม่เข้านะครับ <laughs> คือเกมนี้ผมบอกแล้วผมเดินสบายมากเอานี่ยิงผมมา รถยังไม่ถึงข้อเลยนะครับ ลินดิดเยอะเกิน อืมควิดช่วยเอา ยังไงลินดิดได้ค่าอยู่ไบมาอืม ยังไงครับผมมาเลยครับเอาผมลงมาแล้วเนี่ยถามจริงนี่เอ้ยเจ็บอยู่นะโอ้ อ้าวจับไปแล้วด้วยนะครับ อืมบังให้โอ้โหเอลสูซูมเราไม่เข้าเลยจริงๆ <laughs> ผมว่าที่มันเจ็บเนี่ยเอาจริงน่าจะเจ็บเพราะไบร์ทนะครับผมเพราะไบร์ทเนี่ยมันตีแรงตีเร็วนะครับ ถ้าจะเจ็บกับมันนะนะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยน่าจะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ <laughs> สำหรับโตโร่มา สิบเก้า assist โอ้โห อย่างชิล เดี๋ยวผมเดินไปเลย เดินไปท่งๆแบบนี้เลยมา เดินมาโอเมน โอเมน มาหวดเราหน่อย มาหวดเราที เราระเบิด อืม เดินเข้าไปแบบเท่ๆไหม รอเพื่อนกันมาก่อนนะครับ ดูดิเลือดไม่ลดเลยอะ <laughs> มาดิ เอาเฮ้ย มันจับเรา โอ้ย โอ้โห โดนป้อมตี โอ้ย ป้อมตีแล้ว โอ้โห
You have been defeated.
อ๋อ ผมไม่น่า ผมไม่น่าเดินเข้าไปเข้าไปในบริเวณป้อมเลยนะครับผม
Defeated.
อ้าวแต่ทีมเขาก็ตายหมดนะครับ เขาจ่ายหมดแล้วอ่ะ จริงๆเขาจ่าย skill หมดหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ผมโดนโอเมนไปห้าพันหรือว่าเมื่อกี้นะครับ โดนอะไรวะเนี่ย แต่ก็ถือว่า skin นี้เป็น skin แจกฟรีที่ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นโตโร่อยู่แล้ว แล้วแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อ skin รักบี้เนี่ย หรือว่า skin อเมริกันฟุตบอลเนี่ยก็แนะนำว่าเอา skin นี้ไปนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะกลับมาแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็น skin ราศีนะครับ ก็คือแต่ละเดือนก็จะมี skin ราศีใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็คือน่าจะหลุดไปเลยนะครับ ก็ได้เหรียญทองแท้งมานะครับผม นี่ รับ damage ไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมนี้เล่นชิวๆแล้วกันนะ เพราะว่าฮีโร่ฝั่งเขาแบบทำอะไรโตโร่ไม่ได้เลยนะครับผม อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ